ช่างแม่ง
แม่งแม่นหลุมกลางซะด้วยอ่ะ เอ้ย มุมก็แม่น ของจริง
เน่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยยิงเบาๆแม่งโคตรแรงเลยสัตว์เอ้ย นั่น
เออ ต้องออกแรงเองเลยว่ะพี่คิดว่าไงอ่ะ
<laughs> แอคใหญ่แอคใหญ่
นี่ ลูกนี้ผมต้องการเว้ยผมไม่ได้หรอก
เอาเลย รอดูอยู่
พี่จะไหลไปไหนอ่ะไม่ได้หรอก
แน่ใจ
ใช่
แต่มันตรงอยู่นะ
ไหลไม่ค่อยตรง อุ้ย เนี่ย
<laughs>
อันนี้พี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ฮ่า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 
อ่า เรียบร้อย
อ่าฮะ
เวลอะไรแล้วเนี่ย เวลหนึ่ง เลทสิบสองชนะสองแพ้เจ็ด
พี่มันเก็บประวัติความน่าสมเพชของผมไว้ด้วยเหรอ
อัตราชนะ ยี่สิบสอง
เฮ้ยลูกข่าวลุงฉี อืมแม่งได้ไงวะ อัตราชนะยี่สิบสองอะ
อัตราชนะยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ได้เยอะได้เยอะอืม
ได้เยอะได้เยอะ
แทงเบาๆปะ เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> กูอายว่ะ แม่งย้อนหลัง
ลูกเดิมเว้ยลูกนี้แหละ แนวราบของพี่มันแนวราบประมาณไหนวะ
นาราบก็ มองไปเลยอะ ยังไงวะ
ออกแบบราบแบบราบสุดๆเลยอะล่ะ
เออแบบที่มันเห็นแบบเองเห็นเลย
แบบก้มต่ำกว่านี้แล้วไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ <laughs> ก้มต่ำไปไหนจะมุดโต๊ะเหรอ
อืม มุดโตะ อุ้ย นี่ไงนะครับเนี่ยทำไมมันไม่เข้าอ่ะ ครับเฮ้ยสุดท้ายพี่ก็ต้องมามาแก้ แก้ตรงนี้เหมือนเดิมเว้ย
อืม
อ่าฮะ
ทักมาใน Discord เหมือนเดิมนะ ขี้เก่งจังวะเดี๋ยวต้องไปตัดเสียงตรงเมื่อกี้ออก <laughs>
เฮ้ย เอ้า
เย้ ไปครับ
มันแบบมันไม่เหมือนในจินตนาการเลยนะเว้ย ทำไมพี่ตั้งลูกตรงจังวะ
ยังไงวะ
ตั้งลูกแล้วมันแบบมันอยู่เฉียงเฉียงอะ
ใจเย็นๆดิมองดีๆดิ
ผมมองดีๆแล้วมันอยู่เฉียง อะไรวะ
สวย สวย เล็งตั้งนานไอ้เหี้ย
เนี่ย ตั้งเลยนะตรงกลางอะ แล้วก็หันขวานิดนึง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว อ่ะดูดูดูด้วย
ขวานิดเดียวมันมันแบบโอ้โห มันแบบมันหักศอกเลยเว้ยมันหักศอกงั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
คุณจิตดีจิตดีของต่อผม
คุณจิตดีเฉย
เว้ยแม่งบางด้วยโอ้โหนี่จะอ๋อจะเล่นกันเหรอว่างั้น
เอ้ยได้อยู่นั่นน่ะ
จะกัน เออ
แอคขี้ผายแอคขี้ผาย
เดี๋ยวลูก ลูกสูตรลูกสูตรลูกลูกสูตร
อ่ะ อ่ะลูกสุดเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
นี่นี่เด้งปุ๊บเข้าหลุมโน้น
ล้มไหนล้มไหนชี้ชี้ชี้หันไหนนะหันมองดิ
นะเอ้าเอ้า
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ลืมไปมันตอกลูกเล่นไม่ได้อะมันไม่เหมือนในโทรศัพท์อะ ในโทรศัพท์มันทำมันยังยังอะ
เออรู้แล้ว
ห้าศูนย์แล้วเหรอนี่ห้าศูนย์แล้วเหรอ ความแบบจริง ถึงข้อลูกนึง
ใช่เหรอ
เออลูกข่าวลงเนี่ยเป็นไงล่ะ
สวย ไอ้เหี้ยเงียบจังวะกูลุ้น
เอ้ยลูกจ่อต้องลุ้นนะพี่ลูกจ่อเราผมพี่ต้องลุ้นให้ด้วย
เอ้ยอ่า เอ้ยเอ้ยตรงว่าวตรงว่าว
เอ้ยผมว่ามันตรงแล้วนะ มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเลยว่ะเกมนี้
ใช่เปล่าไม่ใช่ตัวเองเหรอ
ไม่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 
อ๋อเจอเกมเหรอ
ใช่เกมแม่ง
ไม่บอกไม่บอกกูไม่รู้นะ
แน่นอน พี่โดนลูกดำลงด้วยลูกดำลงด้วยพี่ยา
ใจเย็นดิ
เอ้ย
ยิงกับใจเย็นดิ
วิธีหลอกหลอก pro player ยังไงให้เขาเชื่อ
ใครก็จะเชื่อเองเนาะ เอ้ย อืม <laughs> ไอ้เหี้ย
พี่พลาดละ
เดี๋ยวมาไปรับกัน
อืม
โอเคได้ ห้ามลงอ่ะอย่าเสียงดังด้วย มาแล้วครับทุกคน เอารุ่นไหนดีวะน้อง
ลูกลูกสีดำอ่ะ
รุ่นนี้ดีกว่า
นี่
โอ้
โอ้พี่พอแล้ว พี่ดูให้หน่อยว่าผมตั้งลูกตรงอ่ะมัน ตรงไหม ตรงไหม ตรง
มาละ เดี๋ยว เห็นเงียบ
จริงจังไงเพราะผมกำลังชนะในเกมนี้ไหม เฮ้ย
เอ้ย
เอา
ปิดแอร์ทำไม อืม ค่อยตัด ตัดจนจะไม่เหลือคลิปแล้วเนี่ย อ่าเหลี่ยมเป็นเหรอ
แน่นอน
แต่เห็นข้างหน้านั่นเปล่า ข้างหน้ามีลูกหนึ่ง เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อะไรครับเนี่ย
ไง ไม่รู้คุณเลยครับเนี่ยจิตดี
คุณจิตดีครับ อันนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคุณจิตดี
แม่นผมแม่งทำงานแล้วอะ ความแม่นของผมมันทำงานแล้วโอ้โหเนี่ยที่ข่าวลงเลย
ลูกข่าวลงนี่พลิกเกมปะเนี่ย
ไม่หรอกนะ
ไม่เหรอ จริงเหรอ
ใช่
จริงเปล่า
มันเกี่ยวกับโชคชะตา
นี่เดี๋ยวกูจะรอโชคชะตาจะช่วยมึงหรือเปล่า อะไรไปวะน่ะ เฮ้ยดำหายว่ะดำหายว่ะ
นี่ไง
สวย
โชคชะตาเฮ้ยเลทผมขึ้นมาหกแล้วอะมีดาวสิบแปดดาวแล้ว ผมมีดาวสิบแปดดาวแล้วเว้ย
ภูมิใจภูมิใจ เอ้ยดาวสิบแปดดาวเหมือนกันว่ะ ร้อยสิบแปด
โอ้โห เออลูกลายเหรอ มันลูกไหนวะลูก พี่เคยแทงแบบสนุกจริงๆไหมมันรู้สึกเป็นไงวะ
เคยดิ ชอบสนุก บ้านมีโต๊ะแต่โต๊ะเล็กๆโต๊ะแบบโต๊ะเด็กๆอ่ะ ไม่ได้โต๊ะแบบร้านใหญ่ๆอ่ะ
เด็กๆแบบของเด็กๆเลยใช่ไหมแบบโต๊ะแบบอันอันอันเท่า
สองเมตรสองเมตร
ไม่หรอไม่ใช่อันเท่าฝ่ามือ
ไม่อะ
ใช้นิ้วเล่นอ่ะ ต้องใช้นิ้วเล่น
อันนั้นก็เกินอันนั้นก็เกิน
เพื่อนมีด้วยของเล่นแบบวันนั้น
รู้แล้วแต่แม่งอันนั้นเฮียเกิน เฮ้ย
ยิงต่อไง เฮ้ยเข้าวะเนี่ยเข้าวะเนี่ย ลูกดำแม่งบังหัว
เฮ้ยร้องงอแงละงอแงละ เฮ้ย <laughs> มันบนรอบเลยวะ อืมเรียบร้อยครับ
พี่ พี่ได้แค่ลูก ลูกเลขนั้นแหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้แค่เลขนี้เหรอ
อืม พี่ทำรู้ เนี่ยแหละทางตันเว้ย ไม่แก้แค่คำขู่นะเนี่ยทางตันแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน อืมน้ำเงินไอ้นั้นลูกนั้นได้ปะเลขสองต้องบางเหี้ยๆเลย ฮันแน่
เฮ้ย แม่งไม่ตันว่ะ
จบแล้ว ได้ตีแต้มอยู่สามต่อสี่
พี่พี่ผมเอาลูกไหนดีวะแม่งมีลูกไหนเล่นได้บ้างวะเนี่ย
เดี๋ยว เอาลูกง่ายสุดสำหรับพี่นะ เออลูกนั้นแหละถูกละ <laughs> บางไปไหน
แม่งไม่ แม่งไม่โดนเฉยผมใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วไม่เกี่ยวผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้องบอกน้องใช่ไหมมันสัตว์ทาบ <laughs> เหี้ยโคตรน่ารักเลยวะ <laughs> มันทัดทาบ เน่าแล้วนะเน่าแล้วนะ สวย
อุ้ย อ่า
อะไรอะไร อะไร
เดี๋ยวพี่เอาดี แรงเด็กแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ปกติแล้วแหละ
ฟังเส้นสุดท้ายครับ ฮ่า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  ยังไม่ถึงเวลาของพี่เลย แต่เนี่ย มันคือเวลาของผมเลย
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละเวลาของข้าไอ้น้อง
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันแบบทำไมมันเด้งหน้าหลุมวะพี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้
มันมีอะไรมาปัดออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอฝาก Channel MoMaGubFrame นะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ